เปิดโปงหลานฮุนเซนย่องเข้าไทย ดีลผู้หลักผู้ใหญ่ไทยขายชาติ ส่งสินค้าไทยให้เขมร ล่าสุดทหารไทยจับสินค้าได้เพียบ มีทั้งหมดตั้งแต่ของกินยันสินค้าแบรนด์เนม ล่าสุดเมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า สิงหาคม เพจกองทัพบกได้รายงาน ไหนบอกไม่ใช้สินค้าไทย ทหารสกัดจับสินค้าลักลอบส่งเขมร ของกลางเพียบ ทั้งของกินของใช้และแบรนด์เนมเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา กองกำลังบูรพาอรัญญประเทศ กองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์สี่ ชคทพ หนึ่งสอง มพันสามศูนย์ เข้าลาดตระเวนในพื้นที่บ้านหนองปรือ หมู่ เจ็ด ตำบลผ่านศึก อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว หลังได้รับรายงานว่ามีการลักลอบนำสินค้าออกนอกประเทศระหว่างปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ได้พบชายต้องสงสัยสองคน กำลังเข็นรถเข็นสองคัน ที่บรรทุกกระสอบขนาดใหญ่เต็มคัน เมื่อชายต้องสงสัยเห็นเจ้าหน้าที่ก็รีบทิ้งรถเข็นไว้ ก่อนจะวิ่งหนีข้ามคลองน้ำใสไปยังฝั่งประเทศกัมพูชาอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจสอบสิ่งของในรถเข็นทันทีจากการตรวจสอบพบสินค้าไทยจำนวนมากที่เตรียมลักลอบส่งออกนอกประเทศ โดยมีรายละเอียดดังนี้ สินค้าอุปโภคบริโภคได้แก่ ผงชูรสยี่ห้ออายิโนโมโตะ น้ำตาลกรวดมิตรผล ซอสพริกศรีราชา นมข้นหวานยี่ห้อมะลิ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวและเครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่เป็นสินค้าไทยอีกจำนวนหลายรายการนอกจากนี้ยังมีเสื้อผ้าและเครื่องประดับ ชุดกีฬาแบรนด์เนม ชุดเดรสและกระโปรงแบรนด์เนม เช่น หลุยส์วีตอง และกุชชี่ เสื้ออาดิดาส เป็นต้น ชุดนอนลายชินจัง ลายดอกไม้ รองเท้าผ้าใบแบรนด์เนม รองเท้าสตรี และฟองน้ำดันทรงหลายแบรนด์ รวมถึงยังมีหลอดบรรจุภัณฑ์และแผงกันท่อไอเสียยามาฮ่าอีกด้วย หลังการตรวจยึด เจ้าหน้าที่ได้นำสิ่งของทั้งหมดไปตรวจสอบอย่างละเอียด ที่กองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์สี่ ก่อนจะส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ศุลกากรอรัญญประเทศ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป การลักลอบนำสินค้าไทยส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในครั้งนี้ ตอกย้ำให้เห็นถึงแม้ว่าจะมีการประกาศไม่ให้ใช้สินค้าไทย แต่การลักลอบนำสินค้าไทยออกสู่ประเทศเพื่อนบ้านยังคงมีอย่างต่อเนื่องซึ่งแสดงให้เห็นว่าสินค้าไทยยังเป็นที่ต้องการ และประเทศเพื่อนบ้านยังคงต้องพึ่งพาสินค้าจากไทยอยู่ไม่เพียงเท่านั้น ก่อนหน้านี้จะพบความเคลื่อนไหวของทางฝั่งกองทัพที่มีการทำงานร่วมกันกับกองทัพเรือในการคุมเข้มเป็นพิเศษตามลำน้ำโขงกินพื้นที่ติดชายแดนลาวด้วยโดยพบว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาเพจกองทัพบกได้รายงานผู้บัญชาการทหารบกและคณะได้เดินทางไปยังสถานีเรือโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือนรข ของกองทัพเรือที่ปฏิบัติภารกิจเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดนไทย สปป.ลาวร่วมกันกับกองกำลังสุรนารีมาอย่างต่อเนื่องโดยได้พบปะพูดคุยกำลังพลขอบคุณและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนด้วยความทุ่มเทและเสียสละก่อนร่วมลาดตระเวนตรวจภูมิประเทศทางน้ำเพื่อติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนตลอดลำน้ำโขงอย่างใกล้ชิดแสดงว่าอาจมีความเคลื่อนไหวของกัมพูชาเกี่ยวข้องทางชายแดนลาวด้วยซึ่งเรื่องนี้สอดคล้องกับที่ช่องขุนกะเพราเคยออกมาเปิดโปงชี้เบาะแส ว่ามีกองทัพมดลักลอบขนสินค้าจากไทยลักลอบออกไปตามแนวชายแดนซึ่งไม่ได้มีเฉพาะที่จับได้ล่าสุดเท่านั้นแต่ยังมีตามบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ติดกับชายแดนลาวโดยลำเลียงผ่านภูมิประเทศลาวแล้วลงเรือที่ท่าเรือเถื่อนเมืองโขงก่อนจะส่งไปขึ้นที่ท่าเรือริมแม่น้ำโขงในเมืองสตรึงแตรงซึ่งทำให้ประเทศไทยไม่ได้รับภาษีค้าขายอย่างถูกต้องหากสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องท่าเรือสตึงแตรงกัมพูชาจะพบข้อมูลที่สอดคล้องกับข้อมูลของขุนกะเพราว่าจุดนี้เป็นศูนย์กลางโทรคมนาคมของจังหวัดสตึงแตรงที่มีความพลุกพล่านใช้ในการค้าขายระหว่างกัมพูชาและลาวรวมถึงการขนส่งผู้คนเป็นจุดที่อยู่ใกล้พรมแดนของสปป.ลาวโดยล่าสุดขุนกะเพราออกมาอัปเดตเรื่องนี้ว่าหลังจากที่ออกมาเปิดเผยชี้เบาะแสเรื่องนี้มีเจ้าหน้าที่ทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปตรวจสอบและเข้าไปจับกุมส่งผลให้ตอนนี้พวกกองทัพมดพยายามจะหาเส้นทางใหม่ปรับเปลี่ยนวิธีการโดยการส่งคนเข้ามาติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในฝั่งไทยบางคนในการซื้อสินค้าในฝั่งไทยแล้วนำสินค้าไทยผ่านชายแดนลาวก่อนส่งต่อจากชายแดนลาวไปสู่ชายแดนกัมพูชาเพื่อเข้ามาที่บ้านหนองนกเขียวของลาวพร้อมกับแฉว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้มันเป็นใครคนที่จากฝั่งเขมรประสานเข้ามาที่ฝั่งลาวคือหลานของฮุนเซนที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการฟอกเงินที่ผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นในฝั่งเขมรส่วนฝั่งลาวที่จับมือร่วมกับหลานฮุนเซนก็คือลูกของผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในฝั่งประเทศลาวรวมถึงหลานฮุนเซนคนนี้ยังมีเมียเป็นลูกหลานของผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศลาวด้วย โดยพบความผิดปกติของหลานชายฮุนเซนที่มีการเข้ามาในประเทศไทยทุกเดือน เดือนหนึ่งหลายรอบ โดยบอกว่าเป็นการเข้ามาเพื่อติดต่อซื้อสินค้าในฝั่งประเทศไทย เดินทางมาโดยเครื่องบินส่วนตัว บินมาลงที่สนามบินดอนเมือง ซึ่งสามารถเช็คเที่ยวบินได้ พร้อมทั้งหลานฮุนเซนยังมีการเช่าโกดังไว้อีกด้วย ซึ่งเป็นภัยต่อความมั่นคงที่มีคนไทยบางกลุ่มบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย ซึ่งไม่ได้มีแค่เฉพาะขบวนการลักลอบส่งสินค้าไทยไปกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังรวมไปจนถึงขบวนการลักลอบพาแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศไทยด้วย ที่มีคนไทยขายชาติเข้าไปเกี่ยวข้อง โดยก่อนหน้านี้เพจหมีนาบอนเคยออกมาเปิดโปงว่าช่องทางธรรมชาติ สี่ ตำบลสระแก้ว จ่ายแพงเข้ามามาก เตือนภัย ก่อวินาศกรรม แหล่งข่าวทหารหนักใจ ให้กำนัน ผู้ใหญ่ คนท้องถิ่นโปรดช่วยดูแลบ้านเมือง ซึ่งพบว่ามีประชาชนเข้าไปให้เบาะแสเพิ่มเติมจำนวนมาก ว่ามีคนไทยในพื้นที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง พร้อมกับชี้เบาะแสให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบเช่น บ้านผักกาด บ้านแหลมก็ไม่แพ้กัน